สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนทุกคนนะครับ ผมนาย Mr.Patchaya Pongkhamsing ห้อง EME 2Q สาขาวิศวกรรมเครื่องกล รหัสนักศึกษา 62332260032-3 วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเคมีพื้นฐานกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต หัวข้อที่ผมจะพูดก็คือคาร์บอนไฟเบอร์ ชื่อคาร์บอนคืออะตอมของคาร์บอน โดยคาร์บอนอะตอมในคาร์บอนไฟเบอร์นี้ เป็นคาร์บอนที่เหมือนกันกับคาร์บอนในเพชร ถ่านหินที่ใช้ในเตาถ่าน และไส้ดินสอ ปัจจัยที่ทำให้สิ่งเหล่านี้ต่างกันทั้งที่ประกอบด้วยอะตอมคาร์บอนล้วนๆเหมือนกันคือ การจัดเรียงโครงสร้างทางโมเลกุลของคาร์บอน ซึ่งคาร์บอนไฟเบอร์แบบนี้ก็มีวิธีการจัดเรียงโครงสร้างในอีกรูปแบบหนึ่ง โดยธรรมชาติจะจัดเรียงโมเลกุลรูปแบบนี้จะทำให้เป็นสีดำ เมื่อใยคาร์บอนไฟเบอร์นี้ผ่านกระบวนการจัดการที่เหมาะสม จะให้คุณสมบัติที่สำคัญเรียกว่า High Strength to Weight Ratio แปลง่ายว่ามีความแข็งแรงมากกว่าในน้ำหนักที่เท่ากับโลหะ นั่นคือหากมีการผลิตชิ้นส่วนที่มีความแข็งแรงระดับหนึ่ง การเลือกใช้คาร์บอนไฟเบอร์จะทำให้น้ำหนักของชิ้นงานที่เบากว่าโลหะหลายเท่า และคาร์บอนไฟเบอร์จะมีความแข็งแรงแต่ไม่งอเช่นในโลหะ โดยคาร์บอนรูปแบบนี้จะถูกนำไปใช้ในรูปแบบเส้นใยถักสานทับกันเหมือนการทอเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย จึงเกิดเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ขึ้นมา รูปแบบการถักเพื่อนำมาใช้งานจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่ต้องการ และเส้นใยคาร์บอนก็มีให้เลือกหลากหลายมากมาย แต่รูปแบบที่เราคุ้นกันดีก็คือการถักแบบ 2x2 เส้นใยที่มีรูปแบบที่ถักขึ้น 2 ลง 2 ขึ้นไปทับและสอดลงใต้เส้นใยที่ถักตั้งฉากกันที่ 2 บล็อก ลายที่เห็นจะออกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียงกันไปตลอดผืน สลับกันไปเรื่อยๆ อีกแบบที่เราคุ้นกันการถักแบบ 1x1 จะเป็นการถักขึ้น 1 ลง 1 จึงเห็นรูปแบบลายคาร์บอนออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส คาร์บอนไฟเบอร์ ผลิตภัณฑ์ผลิตอย่างไร คาร์บอนไฟเบอร์เป็นเส้นใยที่มีโครงสร้างเป็นคาร์บอนอะตอมเรียงตัวกัน มีลักษณะยาวและบาง ความหนาของเส้นใย เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 0.0002 ถึง 0.004 นิ้ว คาร์บอนอะตอมถูกเรียงตัวเป็นคริสตัลในระดับไมโครที่เรียงตัวต่อกันขนานกันไปตามแนวยาวของเส้นไฟเบอร์ ด้วยคริสตัลนี้เรียงตัวกันเป็นเส้นตรงที่ทำให้เส้นใยมีความแข็งแรงสูงมากเมื่อเทียบกับขนาดของตัวเส้นใย เส้นใยคาร์บอนหลายๆ เส้นจะถูกนำมารวมกันแล้วปั่นเกลียวคล้ายๆ การปั่นเชือก เป็นเส้นด้ายที่อาจจะถูกนำไปใช้งานโดยตรง หรืออาจจะถูกนำไปถักทอกับอีพ็อกซี่เพื่อขึ้นรูปในรูปทรงอื่นๆ ร่วมกับวัสดุคอมโพสต์อื่นๆ คาร์บอนไฟเบอร์ถูกใช้เสริมแรงร่วมกับวัสดุคอมโพสต์ที่ถูกใช้งานในการสร้างเครื่องบินและชิ้นส่วนยานอวกาศ ลำตัวรถแข่ง ด้ามไม้กอล์ฟ โครงจักรยาน คันเบ็ดตกปลา สปริงในรถยนต์ เสากระโดงเรือ และอื่น ๆ ที่ต้องการวัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงสูง ในปี 1950 คาร์บอนไฟเบอร์ถูกพัฒนาเป็นวัสดุเพิ่มความแข็งแรงในส่วนของพลาสติก ทนความร้อนสูงในจรวดมิสไซล์ คาร์บอนไฟเบอร์เส้นแรกถูกผลิตในความร้อนกับเรเยลจนกระทั่งเกิดกระบวนการคาร์บอนไดออกไซด์ ในกระบวนการนี้แสดงให้เห็นว่าไม่มีประสิทธิภาพที่ดีพอ ผลลัพธ์คือ ได้ไฟเบอร์ที่มีคาร์บอนประมาณ 20% และมีความแข็งแรงต่ำ และคุณภาพที่ได้ไม่แข็งแรง ในช่วงต้นของยุค 1960 ได้มีการปรับปรุงกระบวนการผลิต เป็นวัตถุดิบ ซึ่งให้ผลลัพธ์เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีคาร์บอนประมาณ 55% และมีคุณสมบัติที่ดีขึ้น และต่อมาก็กลายเป็นกระบวนการผลิตหลักๆ ของคาร์บอนไฟเบอร์ในปี 1970 จากการทดลองและหาทางเลือกอื่นในการผลิตคาร์บอนไฟเบอร์ ได้เปลี่ยนไปเป็นปิโตรเลียมที่แบ่งออกมาจากกระบวนการกลั่นน้ำมัน ไฟเบอร์ที่ผลิตจากปิโตรเลียมมีปริมาณคาร์บอนประมาณ 85% และให้ความแข็งแรงสูงมาก ต้องใช้ในแรงการดัดขึ้นรูปสูง และไม่ค่อยนิยมในวงกว้างในปัจจุบัน คาร์บอนไฟเบอร์เป็นส่วนสำคัญในหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ และการประยุกต์ใหม่ ๆ ได้ถูกพัฒนาในทุก ๆ ปี สหรัฐ ญี่ปุ่น และกลุ่มยุโรป ตอนนี้เป็นผู้นำเทคโนโลยีคาร์บอนไฟเบอร์ คุณสมบัติของคาร์บอนไฟเบอร์ คุณสมบัติทั่วไป คาร์บอนไฟเบอร์ สัญลักษณ์ C เลขอะตอม 6 อนุกรมเคมี อโลหะหลายวาเลนซ์ มวลอะตอมมาตรฐาน 12.0108 สถานะของแข็งนำไฟฟ้า เป็นฉนวนความร้อน คาร์บอนเป็นองค์ประกอบอย่างน้อยร้อยละ 90 โดยเส้นใยคาร์บอนจะมีขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 5-10 ไมโครเมตร คาร์บอนแข็งแรงกว่าเหล็กถึง 5 เท่า แต่น้ำหนักเบากว่าครึ่ง ในการผลิตเส้นใยคาร์บอน คาร์บอนอะตอมจะถูกผูกมัดรวมกันในผนึกจำนวนมากหรือน้อยตามแนวขนานกับแกนยาวของเส้นใยเป็นแนวคริสตัล โดยให้อัตราส่วนความแข็งแรงของเส้นใยต่อปริมาตรสูง ทำให้มันแข็งแกร่งและสำหรับขนาดของมัน เส้นใยคาร์บอนหลายพันเส้นจะถูกรวมเข้าด้วยกันในรูปแบบกลุ่มเส้นใย ซึ่งอาจจะถูกนำมาใช้ด้วยตัวมันเองหรือทอเป็นผ้า คุณสมบัติของเส้นใยคาร์บอนคือ มีความแข็งแรงสูง ต้านทานแรงดึงสูง น้ำหนักเบา ทนต่อสารเคมีสูง ทนต่ออุณหภูมิสูง และอัตราการขยายตัวต่อความร้อนต่ำ เส้นใยคาร์บอนจึงเป็นวัสดุที่ได้รับความนิยมมากในอุตสาหกรรมการบินและวิศวกรรมอวกาศ การทหาร มอเตอร์สปอร์ต และการแข่งขันกีฬาอื่นๆ แต่เส้นใยคาร์บอนมีราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับเส้นใยชนิดอื่น อาทิเส้นใยแก้วหรือเส้นใยพลาสติก เส้นใยคาร์บอนมักใช้ร่วมกับวัสดุอื่นๆในรูปแบบคอมโพสต์ ซึ่งจะเรียกว่าคาร์บอนไฟเบอร์เสริมโพลิเมอร์ แต่มักจะเรียกสั้นๆว่าคาร์บอนไฟเบอร์มากกว่า ซึ่งมีอัตราส่วนความแข็งแรงต่อน้ำหนักที่สูงมาก และมีความแข็งแรงแม้จะค่อนข้างเปราะ อย่างไรก็ตามเส้นใยคาร์บอนจะประกอบด้วยวัสดุอื่นเช่นเดียวกับแกรไฟต์ในรูปแบบของคาร์บอน คาร์บอนซึ่งมีความทนทานต่อความร้อนสูงมาก ประโยชน์ของคาร์บอนไฟเบอร์ คาร์บอนไฟเบอร์เคยถูกใช้ไปเสริมกับตัวอาคารเพื่อรับน้ำหนักในการเกิดแผ่นดินไหวครับ เมื่อเทียบกับคาร์บอนไฟเบอร์และเหล็กกล้าวัสดุความหนาแน่นกรัมต่อเซนติเมตร คาร์บอนไฟเบอร์ 1.75 เหล็กกล้า 7.87 ความต้านทานแรงดึง คาร์บอนไฟเบอร์ 3.5 เหล็กกล้า 1.3 ค่าโมดูลัสแรงดึง คาร์บอนไฟเบอร์ 230.0 เหล็กกล้า 210.0 ความแข็งแรงเฉพาะ คาร์บอนไฟเบอร์ 2.00 เหล็กกล้า 0.17 ด้วยคุณสมบัตินี้ที่ดีของคาร์บอนไฟเบอร์ที่ดีที่สุด ก็มีการประยุกต์นำวัสดุชิ้นนี้มาป้องกันแผ่นดินไหวกันแล้วในหลายประเทศ โดยใช้คาร์บอนไฟเบอร์ในการเสริมกำลังให้โครงสร้างตัวอาคารบ้านเรือนตึกสูง และสถานที่ซึ่งมีความสำคัญมากขึ้น โดยคาร์บอนไฟเบอร์จะช่วยในการป้องกันโครงสร้างต่างๆ ของตัวอาคารไม่ให้เกิดการพังทลายได้ง่าย เมื่อต้องประสบกับแรงสั่นสะเทือนที่เกิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว โดยส่วนใหญ่อาคารบ้านเรือนตึกสูงที่เกิดการถล่มจากแผ่นดินไหวนั้น พบว่ามีสาเหตุมาจากการแตกร้าวของเสาอาคาร เมื่อได้รับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวที่มีขนาดรุนแรง หรือได้รับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวตาม อากาศยานอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องบินเริ่มนำคาร์บอนไฟเบอร์มาใช้ในรูปแบบต่างๆ ในรูปแบบคอมโพสต์ตั้งแต่ศตวรรษที่ 1970 แล้ว โดยระยะแรกวัสดุถูกใช้เป็นแผ่นปรับระดับ ประตูล้อหน้าล้อหลัง เป็นต้น ซึ่งสัดส่วนการใช้วัสดุในเครื่องบินเพื่อการพาณิชย์และเครื่องบินรบได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเครื่องบินโดยสารรุ่นใหม่อย่างโบอิ้ง บี787 ที่มีกำหนดเปิดให้บริการเที่ยวบินแรกช่วงปลายปี ค.ศ. 2008 นี้ เป็นเครื่องบินที่ใช้คาร์บอนไฟเบอร์ในรูปแบบคอมโพสต์มากถึงร้อยละ 50 ประโยชน์ในด้านยานยนต์ ยานยนต์ อุตสาหกรรมรถยนต์โดยเฉพาะรถแข่ง พยายามออกแบบโครงสร้างตัวถังให้มีน้ำหนักเบา แต่ขณะเดียวกันตัวถังจำเป็นต้องมีความแข็งแรงสูง เพื่อความปลอดภัยของนักขับ ดังนั้นรถแข่งทั้งหลายจึงจำเป็นต้องใช้วัสดุอย่างคาร์บอนไฟเบอร์ นอกจากนี้คาร์บอนไฟเบอร์ยังถูกนำไปประยุกต์ใช้ในยานยนต์อีกหลายด้าน เช่น ใช้ในรถไฟความเร็วสูง ใช้เป็นวัสดุเสริมแรงสำหรับการผลิตถังบรรจุก๊าซความดันสูง เช่น ถังบรรจุก๊าซไฮโดรเจน ถังก๊าซ NGV แบบที่ 4 ใช้เป็นวัสดุตกแต่งรถยนต์ เป็นต้น ประโยชน์ของคาร์บอนไฟเบอร์ที่มาใช้ในการอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์กีฬาเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่นำคาร์บอนไฟเบอร์มาใช้เสริมประสิทธิภาพในอุปกรณ์ตั้งแต่ศตวรรษที่ 1970 เนื่องจากสามารถลดน้ำหนักของอุปกรณ์ให้เบาลงได้ ขณะที่ทำให้ความแข็งแรงสูง ระยะแรกอุปกรณ์กีฬานี้นำคาร์บอนไฟเบอร์มาใช้งานมักไม่ค่อยได้รับความนิยม เนื่องจากทำให้อุปกรณ์กีฬามีราคาแพงมาก แต่ปัจจุบันอุปกรณ์กีฬาที่มีคาร์บอนไฟเบอร์เป็นส่วนประกอบมีราคาถูกลง ทำให้แม้แต่นักกีฬาสมัครเล่นก็หันมาใช้อุปกรณ์ที่มีคาร์บอนไฟเบอร์มากขึ้น